สวัสดีค่ะ ช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara วันนี้นำเสนอเรื่อง หม้ายสาวล่าสวาทสามีมาเฟีย ก่อนจะไปแล้วฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะณ คฤหาสน์อันใหญ่โต ที่ตอนนี้มีเสียงผู้คนกำลังโต้เถียงกันอยู่ดังลั่น ไม่มียางอาย เป็นถึงเมียเศรษฐีแต่ลักลอบเป็นชู้กับคนสวน น่ารังเกียจ ดารินภรรยาหลวงพูดด้วยความเดียดฉัน คุณวีระคะ คุณพี่คะ ดิฉันไม่ได้มีอะไรกับจรัสนะคะ ฉันแค่ไปคุยเรื่องการปลูกต้นไม้แค่นั้นเอง อัญญากล่าวไปตามคำสัตย์ จากนั้นเธอก็หันไปทางดารินด้วยตาที่แข็งกร้าว คุณพี่คะ คุณพี่กล่าวหาดิฉันได้ยังไงคะ จะให้ดิฉันนั่งกินนอนกินอยู่แต่ในบ้านแบบคุณพี่ ดิฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ อัญญาตอบกลับ ฉันไม่ได้กล่าวหาเธอ ฉันมีหลักฐาน และไอ้จรัสมันก็สารภาพแล้ว นี่ไงคะคุณวีระ ดารินยื่นภาพถ่ายให้กับวีระเพื่อยืนยัน เมื่อวีระหยิบขึ้นมาดูก็โมโหจนตัวสั่น สารเลว ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น พวกที่เลี้ยงไม่เชื่อง อุตส่าห์ดึงขึ้นจากโคลนตม ก็ยังทำตัวต่ำแบบนี้อีก ออกไป วีระเจ็บปวดไปทั้งใจ เมื่อเห็นภาพเมียที่รักพอดรักกับคนสวน และมีภาพบาดตาอีกหลายภาพที่ทำให้เขารับไม่ได้ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ วีระขับไล่จรัสออกจากบ้าน มือไม้สั่นด้วยความโมโห พร้อมกับยั้งมือไม่อยู่ตบฉาดไปที่ใบหน้าของจรัสอย่างจัง ถ้ามีอาวุธอยู่ในมือเขาตอนนี้ เขาอาจจะเป็นฆาตกรไปแล้วก็ได้ จรัสที่นั่งคุกเข่าอยู่ ยกมือขึ้นไหว้ขอโทษ พร้อมกับวิ่งออกไปอย่างเร็วราวกับหนีตาย ดารินมองอย่างสะใจ เมื่อกำจัดศัตรูหัวใจออกไปได้ บ้านหลังนี้สมบัติที่มีก็จะเป็นของลูกชายคนเดียวของเธอ ชาวี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ที่ตอนนี้กำลังจะจบการศึกษาจากต่างประเทศ และจะเดินทางกลับมาถึงไทยในอีกไม่กี่วัน ไอ้จรัส แกทำอย่างนี้ได้ยังไง แกไปรับเงินมาใช่ไหม ถึงร่วมกันใส่ความฉัน คุณคะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ อัญญารีบแก้ตัว ออกไป อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ถ้ายังไม่ไปตอนนี้ ฉันอาจจะพลั้งมือฆ่าเธอ วีระโมโหอย่างมาก จนอยากจะบีบคอเมียรักเสียเดี๋ยวนั้น อัญญารีบเก็บเสื้อผ้าและผุนผันออกจากบ้านโดยเร็ว โดยที่เธอก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี อัญญากลายเป็นม่ายสาวหลังจากละเห็นละเหินออกจากคฤหาสน์อันหรูหรา เธอจากมาทั้งน้ำตาและความเจ็บแค้น สักวันพวกแกต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับฉัน คุณวีระ คุณไม่ยอมฟังฉันเลย สักวันฉันจะต้องกลับมาเอาคืนอย่างสาสม อัญญาขู่อาฆาตในใจ สักวันความจริงต้องปรากฏ และเขาต้องเสียใจที่ทำกับเธอแบบนี้ พวกมันต้องชดใช้ คำพูดสุดท้ายออกจากปากอัญญา เมื่อก้าวพ้นประตูคฤหาสน์ อัญญารอนแรมไปเรื่อยๆ ตอนนี้คงทำได้แค่ไปเช่าโรงแรมอยู่ก่อน แล้วค่อยว่ากัน อัญญาตัดสินใจเดินเข้าไปในโรงแรมกลางเมือง เธอนั่งคิดนอนคิด จนตัดสินใจกลับไปอยู่ณจุดเดิม เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอจะกลับไปเป็นดาวเด่นของโรงงาน เพราะในอดีตอัญญาคือสาวสวยที่สวยจนไม่มีที่ติ รูปร่างกระชากใจหนุ่ม ผิวพรรณเปล่งปลั่งขาวใส ใบหน้าของเธอนั้น รับกับหูตาจมูกปาก ราวกับภาพวาดที่สมบูรณ์แบบ เธอคือความสวยงามของโรงงานแห่งนี้ และเมื่อเศรษฐีหนุ่มมาติดต่อธุรกิจ ก็ต้องสะดุดกับความสาวสวย จนถอนตัวไม่ขึ้น ห้ามใจตัวเองไม่ไหว จนต้องรับไปเลี้ยงดูในฐานะเมียน้อย ทำให้ตั้งแต่นั้นมา ดารินต้องฝืนใจรับความเป็นเมียหลวงไปโดยปริยาย ช่วงชีวิตตอนนั้นอัญญามีความสุข แต่ความผิดพลาดเพียงครั้งทำให้อัญญาต้องสูญสิ้นทุกอย่าง นี่มันคือการเล่นตลกของสวรรค์ หรือการกลั่นแกล้งของทุกคน เธอยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น เธอมีโอกาสได้เป็นเมียเศรษฐีเพียงไม่กี่ปี ก็ต้องกลับมาอยู่ในสภาพเดิม พร้อมกับเงินทองติดตัวที่เหลือเพียงไม่กี่หมื่น เธอจึงตัดสินใจไปเช่าห้องเล็กๆ เพื่ออาศัยอยู่ เธอเดินไปที่ตึกเดิม ตึกเดียวกันกับที่เธอเข้ามาอยู่ ตอนมาทำงานในกรุงเทพใหม่ๆ และจากนี้ไป เธอก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตอย่างลำบากเหมือนเดิม เหมือนครั้งอดีต สามีเศรษฐีใหญ่ที่เคยรักเธอมาก เขาขับไล่เธอออกจากบ้าน เพียงเพราะเมียหลวงใส่ความเธอว่ามีความสัมพันธ์ลับๆกับคนสวน เมื่ออัญญากลับเข้ามาทำงาน ด้วยความสวยมากถึงมากที่สุดของอัญญา ทำให้หนุ่มๆสนใจและให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แบบนี้ก็ดีแฮะ ไม่ค่อยเหนื่อย สบาย แถมยังได้เงินเดือนอีก เธอจึงหว่านเสน่ห์ไปทั่ว ทำให้หนุ่มๆแวะเวียนกันเข้ามาขายขนมจีบอยู่บ่อยครั้ง แม้เธอจะอายุย่างเข้าวัยกลางคน ก็ไม่สามารถทำให้ความสวยสะดุดตาของอัญญาลดลง กลับกัน มันยิ่งส่งผลให้เธอสวยสง่ามากกว่าเดิม คนสวยของพี่ วันนี้อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ พี่จะค้นทั้งฟ้ามหาสมุทร เพื่อที่จะหามาให้อัญญาเลยจ้ะ หนุ่มใหญ่ฝ่ายการขายคันอาสา แม้ว่าจะมีลูกเมียรออยู่ที่บ้าน แต่ก็ยังอยากจะเด็ดดอกกระดังงามาเชยชมอีกสักช่อ ฉันอยากกินพิซซ่า ทุเรียน แล้วก็น้ำหวานนะจ๊ะพี่ ขอบใจพี่มากนะจ๊ะ ที่มีกระจิตกระใจนึกถึงผู้หญิงตาดำๆอย่างฉัน น้ำเสียงที่ค่อนข้างจะออดอ้อน เย้ายวนนั้น ทำให้ผู้ชายถึงกับเคลิบเคลิ้ม รอแป๊บนะจ๊ะ คนสวยของพี่ ชายหนุ่มวิ่งไปจัดสรรมาให้ด้วยหัวใจที่พองโต สาวๆที่โรงงานมองค้อนเป็นตาเดียวกัน ระวังเถอะ เมียเขารู้มาแล้วน้ำตาจะเช็ดหัวเขาอีกรอบ ไม่รู้จะเข็ดหลาบ บาปกรรมจะตามสนองอีกรอบสิ ใช่ๆ หน้าตาก็ดี แต่ชอบเป็นเมียน้อย เสียงนินทามีอยู่ทุกหย่อมหญ้า แต่อัญญาก็หาสนใจไม่ อะไรที่ทำให้เธอสบายได้ เธอก็จะทำ เธอผ่านอะไรมาเยอะแยะ แค่หวานเสน่ห์ก็ไม่ถือว่าผิด ที่ผ่านมาเธอเฝ้าแต่โทษสวรรค์ที่กลั่นแกล้ง เธอโทษครอบครัวอดีตสามีที่กล่าวหาเธอ แค่หยอดคนสวน กระซิกกระซิกนิดหน่อย ทำเป็นเรื่องราวใหญ่โต รอวันที่ฉันกลับมาผงาดอีกครั้ง ระวังตัวให้ดี อัญญาคิดแค้นอยู่ในใจ ระหว่างที่กำลังคิดอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อัญญา ทำไมเธอถึงตัดสินใจกลับมาที่นี่ล่ะ ทำไมเธอถึงไม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ มันน่าจะดีกว่านี้นะ เพื่อนร่วมงานถามอัญญาด้วยความสงสัย ฉันชอบที่นี่ งานที่นี่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย เพื่อนร่วมงานก็เยอะแยะ ดูสิ ยังแวะเวียนมาช่วยงานฉันแทบทุกคนเลย อัญญาหันไปมองพลางกวาดยิ้มหวานๆ ส่งสายตาหวานเยิ้มให้กับหมูเสือสิงกระทิงต่างๆ เหล่าบรรดาชายหนุ่มก็หันมายิ้มให้กับเธอด้วยความเคอะเขิน หญิงสาวที่ถามสั่นหัวทันที ไม่มีคำจำกัดความใดๆที่จะบรรยายทัศนะของหญิงสาวคนนี้ได้เลย ไปทำงานกันเถอะ แต่ก็ระวังตัวหน่อยนะ เสือสิงเวลามันหิว มันทำได้ทุกอย่าง เธอกล่าวเตือนอัญญา ไม่เห็นมีอะไรต้องแคร์ ในเมื่อเธออยู่ในสถานะม่าย อะไรที่ผ่านมาแล้วทำให้เธอพึงพอใจ ก็ถือว่าแฟร์ๆ เธอกำลังเพ่งเล็งชายหนุ่มรุ่นน้องอยู่ ชาตรี วันนี้ไปดูไฟที่ห้องให้พี่หน่อยนะ มันกระพริบบ่อยๆ พี่กลัวจังเลยอะ นะ นะ ไปช่วยดูหน่อยนะ อัญญาขอความช่วยเหลือด้วยเสียงออดอ้อน พี่อัญญาครับ มันจะดีเหรอครับ ผมชวนโต้งไปด้วยนะครับ จะได้ไม่มีใครคอรหาพี่ได้ ชาตรีหนุ่มช่างไฟของโรงงานกล่าวด้วยความเกรงใจ แต่ในใจลึกๆของเขาก็แอบชอบอัญญาอยู่ไม่น้อย ไม่เป็นไรหรอก ชาตรีไม่ต้องพาโต้งมาหรอกนะ เผื่อเขาจะมีธุระหรือนัดใครไว้อะ จะได้ไม่ต้องกวนเขา ชาตรี คืนนี้1 ทุ่มเจอกันนะ อย่าดึกกว่านี้นะพี่กลัว อัญญาปฏิเสธแข็งขัน พร้อมกับออดอ้อนจนชายหนุ่มใจอ่อน ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ชาตรีตอบรับ ณ เวลา1 ทุ่มตรง ชาตรีเดินมาเคาะประตูที่ห้องอัญญา พี่อัญญาครับ ให้ผมดูตรงไหน ชาตรีเปิดประตูห้องไป มองหาอัญญาในความมืด ท่าทางไฟจะเสียจริง เขาพยายามมองหาหญิงสาว อัญญายืนตรงหน้าพลางใช้มือคล้องไปที่คอของชาตรี จากนั้นก็พลางเลื่อนตัวมาประกบชิดชาตรี ทำให้แผ่นหลังของชาตรีติดกับประตูจนผลักให้ประตูปิดสนิท มาแล้วเหรอจ๊ะ ตรงเวลาจัง อัญญากระซิบข้างหูของชาตรี ชาตรีตกใจ พลางใช้มือจับไปที่เอวของอัญญาเพื่อผลักออก หญิงสาวยิ่งกระเถิบชิดจนแนบชิดติดกัน ชาตรีใจสั่นทำอะไรไม่ถูก ไม่ต้องตกใจนะ เชื่อพี่แล้วทุกอย่างจะดีเอง บรรยากาศช่างเป็นใจ ความมืดเมื่อครู่กับมีแสงเทียนลำไรทำให้ทั้งสองต้องมนต์แห่งความใคร่ จากนั้นเพลงรักก็เริ่มบรรเลง ภายนอกนั้นสายฝนก็สร้างบรรยากาศอย่างเป็นใจ ทำให้ภายในห้องมีแต่ความคุกรุ่นของไอรัก ทั้งคู่พร่ำรักกัน พร้อมกับจุมพิตกันอย่างพึงพอใจ จากนั้นก็ร่วมบรรเลงเพลงรักจนจบลง พี่อัญญาครับผมขอโทษนะครับ ชาตรีรู้สึกผิดที่เผลอไผลทำให้อัญญากั้นคำไม่อยู่จึงหัวเราะออกมา <laughs> ขอโทษอะไรกันจ๊ะ เราทั้งคู่ใจตรงกัน จะทำแบบคนรักทั่วไปก็ไม่เห็นจะแปลกนะ อัญญากระซิบข้างหู ชาตรีกำลังจะพูดต่อ อัญญาจึงใช้ริมฝีปากปิดปากของชาตรีทันที แล้วพลันบรรเลงเพลงรักบทต่อไป เมื่อใกล้รุ่งสาง ชาตรีรีบออกจากห้องอัญญา เพื่อไม่ให้มีใครจับได้ว่าทั้งคู่ได้เสียกัน เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่แน่ใจ ว่าชอบหรือมีใจให้อัญญาจริงๆหรือเปล่า ส่วนอัญญานั้นก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเธอได้ตามความปรารถนาแล้ว เธอหมายตาชาตรีไว้ตั้งแต่แรกพบ และวันนี้เธอก็ได้ทำตามที่ต้องการแล้ว แต่ชาตรีเป็นเพียงเป้าหมายเพื่อคลายความเหงาเท่านั้น เป้าหมายของเธอต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังลักลอบสานสัมพันธ์สวัสดิ์กันอยู่เนืองๆ ในช่วงวันหยุด อัญญาพยายามพาตัวเองไปในพื้นที่ที่มีระดับ เดินห้างกลางใจเมือง ร่องเรือยามราตรี เดินทางไปย่านเศรษฐี เพื่อให้พบเป้าหมายที่แท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง มาเฟียหนุ่มใหญ่ได้พาลูกสาวมาฉลองรับปริญญาบนเรือสำราญ ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่อัญญานำเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่ติดตัว ไปซื้อตั๋วร่องเรือสำราญในวันเดียวกัน วันนี้คือโชคของเธอ และเป็นโชคทองก้อนใหญ่ซะด้วย เมื่อทานอาหารเสร็จ อัญญาเดินงามสง่าด้วยชุดราตรีเข้ารูป สีของชุดนั้นขับผิวเธอให้โดดเด่นท่ามกลางแสงจันทร์ การเยื้องย่างของเธองามดุจนางพญา ใบหน้าที่แต่งเติมสีสันสวยสะดุดตา ถึงแม้จะมองอยู่ในระยะไกล ผู้หญิงคนนี้ดูสวยดุจดังเทพสร้าง ความงามนี้ไปสะกดสายตาของมาเฟียไม้หนุ่มใหญ่ นี่มันนางฟ้าชัดๆ สวยจับตาจับใจ สวยไม่มีที่ติ อิทธิพลงึมงำกับตัวเอง อย่าดารัน เดี๋ยวพ่อมานะลูก อิทธิพลบอกลูกสาวพลางเดินไปที่หัวเรือ เขาเดินไปประชิดอัญญาแล้วพูด แสงจันทร์ยามค่ำคืนนี้สวยจังเลยนะครับ อิทธิพลพูดขึ้นข้างๆอัญญา อัญญาหันมามองพลางยิ้มหวานให้ พร้อมกับส่งสายตาหวานเยิ้ม อิทธิพลตะลึงในความงาม จนไม่อาจจะถอนสายตาออกจากใบหน้านั้นได้ แต่คุณสวยกว่าพระจันทร์อีกนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ ผมอยากรู้จักจัง อิทธิพลหันไปถามหญิงสาว อัญญาค่ะ ฉันชื่ออัญญา เธอตอบเสร็จพลางเดินหันหลังไปด้วยความเขินอาย แต่ชายกระโปรงไม่เป็นใจ มันดันไปเกี่ยวกับพนักนั่งข้างเรือ ทำให้เธอเซจนเกือบล้ม แต่ยังดีที่มีมืออันอบอุ่น พร้อมกับอกกว้างๆ กล้ามหนาๆของชายหนุ่ม มารับไว้ ขอโทษค่ะ อัญญาตกใจ ให้ผมช่วยนะครับคุณอัญญา มาเฟียหนุ่มกระซิบข้างหูเธอ เธอใจสั่นเมื่อมองสายตาของชายหนุ่ม ที่ทำให้เวลานี้ใจของเธอแทบละลาย ผู้ชายคนนี้ทำให้หัวใจของเธอกระชุ่มกระชวยเหมือนกับสาวแรกแย้มอีกครั้ง ทำอย่างไร เธอถึงจะมัดใจเขาอยู่หมัด เธอทรุดลงไปนั่งอยู่ในอ้อมกอดเขา พลางทำท่าเอียงอาย ขอบคุณนะคะ คุณ ผมอิทธิพลครับ นี่นามบัตรผม หากคุณมีอะไรให้ผมช่วย ก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ ทั้งคู่ยังคงคุยกันในอ้อมกอดอยู่นาน เมื่ออิทธิพลรู้ตัว จึงค่อยๆพยุงอัญญาให้ลุกขึ้น ผมขอโทษด้วยนะครับ ค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ และขอบคุณมากๆนะคะ อัญญารีบกล่าวคำขอโทษ เมื่อตั้งหลักได้ เธอก็รีบวิ่งไปราวกับซินเดอเรลล่า อัญญา อย่าลืมติดต่อผมมานะครับ อิทธิพลตะโกนไล่หลัง และในเวลาเดียวกัน เรือก็แล่นไปเทียบท่า อัญญารีบเดินขึ้นฝั่งพร้อมกับมองหาอิทธิพล เธอเห็นเขาอยู่ห่างๆ ผู้ชายอะไรดูอบอุ่น หน้าตาหล่อเหลาและน่าค้นหา แถมยัง smart ไม่เบา อัญญาคิดพลางเดินไปขึ้นแท็กซี่ เมื่อเธอเดินทางมาถึงห้อง ก็เห็นชาตรียืนอยู่ที่หน้าห้อง พี่ไปไหนมาครับ ผมมายืนรอได้สักพักแล้ว อ๋อ พี่ไปธุระมาน่ะ ชาตรีกลับไปก่อนนะ วันนี้พี่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบาย อัญญาพูดพลางผลักหลังชาตรี ก็ได้ครับพี่ พี่กินยาแล้วพักผ่อนด้วยนะครับ ผมเป็นห่วง ชาตรีพูดด้วยความห่วงใย ความสัมพันธ์ของเขาเริ่มก่อตัวเป็นความรักแล้วในเวลานี้ ขอบใจนะชาตรี พรุ่งนี้เจอกันที่โรงงานนะ อัญญาพูดพลางปิดประตู เธอรีบอาบน้ำและผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็มานั่งเสิร์ชหาข้อมูลอิทธิพลจากในอินเทอร์เน็ต เขาถือเป็นผู้มีอิทธิพลสมชื่อ และเป็นคนดังคนหนึ่งในแวดวงไฮโซ เธอคลิกดูภาพไปเรื่อยๆ ภาพของเขามีทั้งการทำสาธารณประโยชน์ ทำบุญ และภาพคู่กับลูกสาวแสนสวย ดูดีมีระดับ ท่าทางร่ำรวย นี่สิเป้าหมายที่แท้จริงของฉัน อัญญาคิดอยู่ในใจ ค่อยดำเนินการเชิงรุกพรุ่งนี้ละกัน แล้วจะทำยังไงให้เนียนดีนะ อัญญานอนคิดทั้งคืน รุ่งเช้า อัญญาก็ไปทำงานตามปกติ แต่วันนี้กลับเป็นที่แปลกใจของหนุ่มๆ ที่อัญญามีท่าทางที่ไม่หยอกล้อ ดูเคร่งขรึมทั้งวัน พี่ยังไม่หายเหรอครับ พี่ทานยาหรือยังครับ ชาตรีเดินเข้ามาถาม อัญญาตื่นจากภวังค์ อ๋อ พี่มึนนิดๆนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรขอตัวก่อนนะ อัญญาพูดเสร็จแล้วก็เดินจากไป ชาตรีเริ่มสัมผัสถึงความเปลี่ยนไปได้ อัญญาเริ่มตีตัวออกห่าง และในเวลาเดียวกัน เขาก็เริ่มรู้ใจตัวเอง และเป็นฝ่ายตามอัญญา เย็นนี้น่าจะเป็นโอกาสทอง เมื่อถึงฤกษ์งามยามดีอัญญาก็โทรหาอิทธิพล สวัสดีค่ะคุณอิทธิพลใช่ไหมคะ ดิฉันอัญญานะคะ ต้นเสียงส่งเสียงหวานฉ่ำ ครับ ยินดีมากครับที่คุณอัญญาติดต่อมาหาผม อิทธิพลกล่าวด้วยความยินดี คือดิฉันจะโทรมาขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยดิฉันเมื่อวาน คุณพอจะสะดวกให้ดิฉันเลี้ยงขอบคุณไหมคะ อัญญาเสนอตัว อ๋อ ผมว่างครับ แต่ผมคงให้คุณเลี้ยงไม่ได้หรอกครับ แล้วคืนนี้คุณว่างไหมครับ ผมอยากจะคุยกับคุณอีกสักครั้ง อิทธิพลแจ้งความประสงค์อย่างตรงไปตรงมาตามประสานักเลง เกรงใจจังเลยค่ะ แต่เย็นนี้ฉันก็ไม่ได้ติดธุระอะไรนะคะ อัญญาส่งเสียงหวานกลับไป บทสนทนาดำเนินไปสักพัก ทั้งคู่ก็วางสายลง อัญญารีบแต่งตัวและนั่งรออิทธิพลด้วยความใจจดใจจ่อ ผ่านไปสักพักก็มีรถเบนซ์คันงามเคลื่อนตัวมาที่หน้าตึกของเธอ อัญญาเดินลงบันไดด้วยความสง่างาม มุ่งหน้าไปที่รถคันนั้น สวัสดีค่ะคุณอิทธิพล สวัสดีครับคุณอัญญา คุณสวยมากเลยนะครับวันนี้ อิทธิพลชมอัญญาด้วยใจจริง วันนี้คุณอยากจะทานอะไรบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไป อิทธิพลกล่าว อะไรก็ได้ค่ะ อัญญาทานได้หมดเลย ขอเพียงแค่ได้มีโอกาสอยู่กับคุณ ด้วยวัยของทั้งคู่ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาอาจจะทำให้บอกความรู้สึกได้ดีกว่าการยืดเวลาออกไป อย่างนี้สิ ผมชอบ ตรงไปตรงมาดิ ผมบอกตรงๆนะ ผมก็ชอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนั่นแหละ ผมถึงได้เดินไปหาคุณที่หัวเรือไง อิทธิพลบอกความรู้สึก ขอบคุณนะคะ คุณอิทธิพล อัญญาว่าเราควรที่จะเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยตกลงปรงใจ ว่าจะเอายังไงกัน อัญญาพูดพลางส่งสายตาให้กับอิทธิพล อิทธิพลหัวเราะด้วยความพึงพอใจ พร้อมกับมองหน้าสวยๆของอัญญา ความสวยแซ่บของอัญญาเป็นที่ตึงตาตึงใจของชายทั้งหลายนะคะ เรามาดูกันว่าเธอจะบริหารเสน่ห์จนสามารถพิชิตใจชายหนุ่มได้หรือไม่ แล้วไฟแค้นของเธอที่อยู่ในใจจะมอดดับลง หรือจะคุกรุ่นขึ้นมา และหาเวลาล้างแค้น ฝากติดตามช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ